และวันนี้ในช่วงของเรื่องเล่าสุขภาพค่ะลูกแก้วอยู่กับศาสตราจารย์นายแพทย์ประวิทย์อัศวานนท์ค่ะแพทย์ผิวหนังจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะโรคงูสวัดเนี่ยเป็นได้ทั้งปีไหมคะหรือว่าส่วนใหญ่จะมาเป็นฤดูคะ
จริงๆตามหลักการควรจะเป็นทั้งปีนะครับแล้วก็ถึงแม้จะมีอาจารย์บางท่านแพทย์บางท่านเนี่ยบอกว่ามันจะมาตอนปลายฝนต้นหนาว
ค่ะ ค่ะ
จริงๆมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าโรคนี้มันไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อเข้ามาใหม่
อืม เบื้องต้นเลยอยากทราบมากว่าโรคนี้เนี่ยคือโรคติดต่อหรือเปล่า
จริงๆงูสวัสด์เนี่ยถ้านึกย้อนไปเชื้อเนี่ยมันคือเชื้อเดียวกับอีสุกอีใส
ค่ะ
นะครับไม่ทราบคุณลูกแก้วเคยเป็น
อ๋อเคยเป็นแล้วค่ะอืม
อีสุกอีใสตอนเด็กๆหรือเปล่านะครับก็อย่างตามภาพที่ให้เห็นตอนนี้นะครับ อีสุกอีใสเนี่ยมันจะเป็นตุ่มน้ำใสๆ
ค่ะ
แต่ที่เราเป็นขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยเชื้อมันยังอยู่กับตัวเราอยู่ตลอดไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ซ่อนอยู่ในเส้นประสาทเราเนี่ยอยู่ตลอดชีวิตของคนคนหนึ่ง
โอ้โฮ
นะครับ นี้พอเราอายุมากขึ้นเชื้อมันจะออกมาสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ออกมาครั้งเดียว
ครั้งเดียว
นะครับแต่ออกมาครั้งนี้ไม่ได้ออกมารูปของสุกใสละมันออกมาในรูปของงูสวัสด์
อืม ค่ะ
จริงๆตอนเราเป็นสุกใส แปลว่าเชื้อมันอยู่ทั้งตัวเลย
ค่ะ
อยู่ในจมูกอยู่ในปากอยู่ในน้ำลายโทษนะครับอยู่ในน้ำมูกอยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่าสารคัดหลั่ง
ค่ะ
มันตอนนั้นนะติดง่ายมากเชื้อมันอยู่ทั้งตัว
อืม
แต่ตอนที่เราเป็นงูสวัสด์ เชื้อมันอยู่ในตุ่มน้ำใสๆแปลว่าถ้าจะติด้คือติดจากการมาได้เชื้อจากตรงนี้
โอ ติดจากแผลเลยค่ะ
จากตรงแผลหรือตรงผื่นเลยนะครับแปลว่าถ้าเด็กที่ไม่เคยเป็นมาก่อนมาคลุกคลีกับตรงที่เป็นผื่น
อืม
เขาจะไปเป็นอีสุกอีใส
ค่ะ
เขาจะรับเชื้อเดียวกันนั้นแล้วไปเป็นอีสุกอีใส
อ๋อเป็นอีสุกอีใสก่อนค่ะแล้วถ้าผู้ใหญ่มาโดน
อ่า นะครับ ถ้าผู้ใหญ่มาโดนถ้าผู้ใหญ่มีภูมิอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็จะได้เหมือนเป็นการกระตุ้นภูมิของของตัวเองอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ถ้าไม่แน่ใจเช่นถ้าในบ้านมีคนท้องอยู่
อ๋อ ค่ะ
ในบ้านมีคนไข้ผู้ป่วยมะเร็งอยู่นะครับบางทีก็แนะนำว่าตรงผื่นอีสุกอีใสเออผื่นงูสวัสด์เนี่ยให้ปิดซะ
อืม ปิดแผลเลย
ปิดแผลเลยปิดทับซะกันไม่ให้เชื้อมันออกมาตรงนั้นเท่านั้นเอง
ป้องกันการติด ค่ะ พูดถึงกลุ่มเสี่ยงกันบ้างค่ะใครที่มีสิทธิ์จะเป็นโรคนี้ได้ง่ายที่สุดคะ
จริงๆงูสวัสด์นี่เป็นได้ทุกคน
ค่ะ
นะครับยิ่งถ้าเกิดว่าอายุมากขึ้นเรื่อยๆโอกาสเป็นหลายสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ภูมิต้านทานเราเริ่มลดลงมันเริ่มลดลงแล้วก็หมายถึงภูมิต้านทานที่ต่อไอ้เชื้อสุกใสมันเริ่มลดลง
อืม อ๋อ ต่ำค่ะ ค่ะ
มันเชื้อมันก็จะเริ่มได้ใจมันก็ออกมาสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ออกมาครั้งหนึ่งปั๊บเราก็สร้างภูมิใหม่
ค่ะ
เราก็จะไม่เป็นอีกนาน
ไม่เป็นอีกอืมส่วนใหญ่ก็คือ
ส่วนใหญ่จะเป็นครั้งเดียวนะครับนานๆครั้งจะเจอว่างูสวัสด์นี่เป็นซ้ำรอบที่สองนะครับ
ค่ะ แต่ก็มีโอกาส
มีโอกาสเป็นรอบที่สองแล้วก็บอกว่ารอบที่สามนี่ค่อนข้างจะยากมากๆนะครับ
ค่ะ
นี่นอกจากอายุที่มากขึ้นคนสูงอายุที่เป็นแล้วเนี่ยถ้าเป็นโรคมะเร็งบางอย่างอย่างมะเร็งของพวก เลือดทั้งหลายลิวคีเมียนะครับมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ
คนที่ได้ยากดภูมิพวกนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นมากขึ้นนะครับ
ค่ะ คุณหมอคะอยากให้พูดถึงสาเหตุของโรคงูสวัดค่ะ แล้วก็อาการเริ่มต้นว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้าง
คืองูสวัดอย่างที่เรียนตอนต้นว่าสาเหตุมันมาจากไวรัสตัวหนึ่งนะครับเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดอีสุกอีใสตอนเราเด็กๆอธิบายคร่าวๆมันจะมีอยู่สามช่วง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับช่วงแรกบางทียากหน่อยเพราะมันจะมีอาการจะปวดหนึบๆก็ได้นำมาก่อนนะครับบางคนจะบอกว่าขามันเหมือนมันหน่วงหน่วง
อืม ขา
เหมือน ขาหน่วงหน่วงเหมือนไม่มีแรงเหมือนไปออกกำลังมากไปแต่เป็นขาเดียวนะครับ
อื ม อ๋อ
นำมาก่อนสักสองสามวันนะครับบางท่านก็ปวดเหมือนเป็นไส้ติ่งบางทีไปเจอเอ๊ะอาการเหมือนไส้ติ่งมากจนกระทั่งโดนผ่าตัดเป็นไส้ติ่งไปก็มีนะครับช่วงนี้ก็สักสองสามวัน
ค่ะ ค่ะ สองสามวัน
นะครับสองสามวันแรกจะปวดนำมาก่อนไม่มีอาการทางผิวหนังเลย
ค่ะ
แล้วช่วงที่ชัดคือช่วงที่สอง
ค่ะ
คือช่วงที่เขาเริ่มมีตุ่มน้ำขึ้นมาละนะครับตุ่มน้ำก็จะอย่างที่ให้เห็นในภาพคือมันจะเป็นตุ่มน้ำเป็นกระจุกเป็นตุ่มน้ำใสๆขึ้นเป็นกระจุกนะครับและอยู่ใกล้ๆกัน
ค่ะ ค่ะ อ
นะครับในืคนอายุน้อยๆถ้าเป็นงูสวัดเนี่ยบางทีตุ่มน้ำมันจะขึ้นน้อยมาก
ม แทบจะแบบไม่สังเกต
นะครับอาจ อาจจะแทบไม่สังเกตเลยหรือว่าเป็นตุ่มคันๆขึ้นมานิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แต่ถ้าอายุมากขึ้นมันจะขึ้นเป็นกระจุกแล้วขึ้นเป็นแถบส่วนใหญ่จะขึ้นครึ่งซีกนะให้เราเห็นว่าขึ้นขวาก็ขวาซ้ายก็ซ้ายนะครับช่วงนี้อาการสำคัญคืออาการปวด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับคนไข้แทบจะเรียกว่าทุกรายจะเล่าว่าปวดแสบปวดร้อนปวดแสบปวดร้อนตรงที่เป็นตรงที่เป็นตุ่มน้ำนะครับเสร็จแล้วมันก็จะเริ่มแห้งกลายเป็นสะเก็ด
ปวดแสบปวดร้อนบริเวณแผลหรือว่าอืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็ตกสะเก็ดก็แห้งไป
อืม
แล้วช่วงสุดท้ายมันมีอีกช่วงหนึ่งช่วงที่สามคือบางท่านยิ่งอายุมากๆ
ค่ะ
เกินสักห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบขึ้นไปเนี่ยมันจะมีช่วงปวด
ปวดเลย
หลังจากที่หลังจากที่ผื่นหายหมดแล้วนะครับไอ้ช่วงนี้ยาวบางคนถ้าอายุมากๆปวดกันเป็นหลายๆเดือน
ค่ะ ปวดเป็นเดือนเลยเหรอคะ
หรือหลายๆปีก็มีนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่มันเป็นการที่ปลายประสาทมีการอักเสบมันจะมีการปวดตามอีกเป็นเวลานานๆได้นะฮะ
อืม ค่ะ ฟังดูรุนแรงมากๆเลย แล้วลูกแก้วเคยได้ยินมา ว่าถ้าเป็นงูสวัดเป็นรอบตัวปุ๊บเสียชีวิตทันที อันนี้จริงหรือเปล่าคะ
คืออาจจะเป็นเป็นข่าวลือของประเทศไทยนะครับเป็นความเชื่อของประเทศไทยประเทศเดียวนะครับในโลกนี้เพราะว่ารัดตัวเราเราคงตายอ่าแต่จริงๆอย่างที่เรียนคือว่าโรคนี้เนี่ยเวลาออกมามันออกมาตามเส้นประสาทออกมาทางปลายประสาทเพราะฉะนั้นออกมาทางขวาก็ขวาออกมาทางซ้ายก็ซ้าย
<chuckles> ค่ะ รัดตัวเรา อ๋อ ค่ะ อืม ซ้ายก็ซ้ายแค่ครึ่งเท่านั้นแหละ
แค่ครึ่งเท่านั้น
ไม่รอบตัวแน่นอน
นะครับอย่างในภาพที่แสดงให้เห็นตอนนี้จะเห็นว่าภาพของผื่นมันจบที่กลางตัวพอดีเลยบางคนจะขึ้นมาปั๊บมันจะจบตรงกลางตัว
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นข้างหลังบางทีก็จบตรงกลางหลังนะครับมันจะไม่มีทางพันรอบตัวได้เด็ดขาด
อืม ค่ะ พูดถึงแนวทางรักษากันแบบทั้งหมดเลยค่ะ แนวทางรักษาของโรคนี้นี่เป็นยังไงบ้าง
คือถ้าอายุน้อยๆนะครับแนวทางการรักษาคือแทบจะไม่ต้องทำอะไรนะครับ
ค่ะปล่อยไปเลยได้
ปล่อยไปเลยได้นะครับหลายๆคนแล้วถ้าขึ้นในที่ที่ไม่ได้รุนแรงนะครับไม่ได้ขึ้นหน้าไม่ได้ขึ้นคอจำนวนตุ่มไม่มากนักอาการไม่ได้มากบางคนขึ้นมาจะเล่าว่าแค่คันๆนะครับก็อาจจะดูแลตัวเองเดี๋ยวมันก็แห้งไปก็ยังได้นะครับแต่ถ้าอย่างที่เรียนคือถ้ามีความเสี่ยงอายุเยอะมีโรคประจำตัวบางอย่างได้ยาบางตัวอยู่จำเป็นต้องใช้ยาไวรัสก็มียาให้ทานนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันก็มีอยู่ประมาณสามตัวใหญ่ๆนะครับก็ทานกันหนึ่งอาทิตย์ก็จบ
อืม ค่ะ
ความสำคัญคือว่าต้องทานภายใน สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรก
โอ้โฮ
คือถ้าเห็นตุ่มน้ำขึ้นมาเป็นกระจุกเมื่อไหร่รีบไปพบแพทย์นิดนึงนะครับถ้าหากว่าเป็นงูสวัสด์ก็ควรจะเริ่มยางูสวัสด์มันก็ทำให้โรคมันเป็นสั้นลง
รีบเลย ค่ะ ค่ะ
อาการปวดลดลงนะครับ
อืม
ที่สำคัญคือการเริ่มยาที่ดีเนี่ยมันสามารถจะกันไอ้อาการปวดตามหลังที่เราเราบอกว่าอยู่กันนานหลายๆเดือนได้ค่อนข้างดีทีเดียว
ค่ะ แล้วก็ระหว่างการรักษาล่ะคะ เรามีวิธีการดูแลยังไง ทั้งแผลที่เราเป็นหรือว่าอาหารการกินต่างๆ คนในครอบครัวจะช่วยดูแลเราได้ยังไงบ้าง
ก็จริงๆอาหารเราไม่ห้ามนะครับการทำความสะอาดไม่ห้ามจริงๆแล้วควรด้วยซ้ำ
ค่ะ อืม
หลายท่านก็บอกว่าอย่าอาบน้ำนะครับกลัวโดนน้ำไม่ได้อ่ายังโดนได้เพียงแต่ว่าต้องระวังการติดเชื้อนิดนึงนะครับเช่นถ้าจะไปว่ายน้ำก็คงจะไม่แนะนำ
กลัวโดนน้ำไม่ได้เรื่องแผลอย่างงี้อืม ค่ะ อืม ไม่ควรดูเสี่ยงไปเดี๋ยวจะมีเชื้อโรคเยอะ
ไม่ควรอ่าเพราะว่าตรงนั้นอาจจะเป็นแผลเปิด
ค่ะ
เชื้อเข้าได้ง่ายนะครับมัน่ก็ต้องระวังเรื่องเรื่องการดูแลความสะอาด
ใช อืม ค่ะ อยากให้คุณหมอพูดถึงเรื่องราวของการป้องกันรักษาโรคนี้กันหน่อย
ครับจริงๆปัจจุบันเนี่ยมันมีวัคซีนออกมาแล้ว
ค่ะ
นะครับจริงๆก็มีคนมีอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่บอกว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยบอกว่าสิ่งที่ป้องกันโรคได้ดีที่สุดและถูกที่สุดเนี่ยเบอร์หนึ่งคือน้ำสะอาด
น้ำสะอาด
เบอร์สองคือวัคซีน
ค่ะ
นะครับแปลว่าจริงๆวัคซีนเป็นสิ่งที่เราควรจะถ้าเริ่มมีเทคโนโลยีเราควรจะเริ่มใช้ถ้ามันดีพอนะครับอย่างตอนนี้มีข่าวเรื่องไข้เลือดออกเราก็ตื่นตัวเรื่องวัคซีนไข้เลือดออกกันซึ่ง่เร็วๆนี้ก็จะมีให้ใช้แล้ว
ค่ะ ใช กำลังจะมีแล้วใช่ไหมคะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆอืม
กำลังจะมีแล้วครับ นะครับ สุกใสก็เช่นเดียวกันงูสวัสด์ก็เช่นเดียวกันปัจจุบันมีวัคซีนแล้วนะครับซึ่งในต่างประเทศเขาให้ใช้ละในคนที่อายุเกินหกสิบเนี่ยสามารถฉีดได้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นวัคซีนที่มีผ่านการศึกษาพอสมควรว่ามันสามารถป้องกันการเกิดงูสวัสด์ได้ค่อนข้างดีนะครับนี้ในต่างประเทศเนี่ยคนที่อายุเกินหกสิบ
ค่ะ
หลายๆประเทศเขาให้ฉีดละสามารถจะกันงูสวัสด์ได้กันอาการปวดซึ่งรบกวนชีวิตคนไข้มากๆได้นะครับแล้วก็ฉีดเข็มเดียว
อืม แค่เข็มเดียวเท่านั้น
แค่เข็มเดียวอยู่ได้นานหลายๆปีทีเดียวนะครับอย่างน้อยประมาณ
ค่ะ
เจ็ดแปด ปีเนี่ยอยู่ได้นะครับแล้วก็ถ้าจำเป็นต้องฉีดซ้ำอีกหน่อยเขาคงจะมีคำแนะนำอีกทีว่าฉีดซ้ำยังไงแต่ปัจจุบันถือว่าเข็มเดียวเนี่ยค่อนข้างใช้ได้ทีเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอประวิทย์นะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรา แล้วก็มาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโรคงูสวัสด์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ และช่วงหน้าค่ะ กลับมาพบกับสูตรขนมชีวจิตแสนอร่อยจากป้ายุง พักกันสักครู่เดียวค่ะ